ครับสวัสดีครับ นี่ก็ ผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ เจ้าของเว็บไซต์ JG ไทย ครับนี่ก็อีกหนึ่งผลงานนะครับ ของพลอยแดงอาร์ฟเม็ดใหญ่ 69 กะรัต number ก็933200ครับ ก็เป็นพลอยอาร์ฟจากแอฟริกา รูบี้นะครับ พลอยแดง ก็เนื้อตัน ทีเดียว ค่อนข้างจะตัน นะครับ ออกแดงนะ ออกเนื้อแดง เนี่ยครับ ถ้าพลอยเม็ดใหญ่ก็น่าจะเป็นแอฟริกาถ้าคนชอบ เล่นพลอยเม็ดใหญ่นะครับ ก็ต้องเล่นพลอยแอฟริกา ขึ้นไฟนะ แต่ค่อนข้างจะตันเม็ดนี้ ตันมากเลย แต่กิ้งหางเบี้ยมาสวยมาก นะครับ พลอยตันๆต้องกิ้งหางเบี้ยนะ กิ้งหางเบี้ยจะสวย ให้ดูรอบๆนะ ผ่านการเผามาแล้วครับวันนี้ ผ่านการเผามาเรียบร้อยแล้ว ด้านอันนี้ด้านข้าง อีกด้านหนึ่ง ค่อนข้างหนานะครับ ดูส่วนหนา หนามากนะ นี่ส่วนหนา อันนี้ส่วนหนาครับ ใหม่ๆมาก็เหมือนหินนะครับ ต้องเผาผ่านการเผา นี่ครับ แต่ก่อนอเมริกาไม่ยอมรับนะเผาตอนนี้ก็ยอมรับเรียบร้อยแล้ว อเมริกาก็คว้านซื้อหมดนะตอนนี้พลอยแดงอาร์ฟ คว้านซื้อหมด นี่ครับ พลอยต่อไปก็จะหมดโลกนี้เรื่อยๆหมดเรื่อยๆนะ ครับอีกหนึ่งผลงาน ของ เจ๊จิวเวลรี่ไทยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อโทรมาได้นะครับ ผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ 081-862-8868 เจ้าของเว็บไซต์เจ๊จิวเวลรี่ไทยนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็โทรมาโดยตรงนะครับ ครับขอบคุณมากครับ